สวัสดีครับวันนี้ครับช่วงโหนกป้ายยานะครับโหนกป้ายยาภาคต่อมาละกันนะครับเราจะไม่เรียก EP แล้วเพราะ EP กูเยอะมากๆเลยล้อทุกวงในคลิปนี้นะครับจะมีแบรนด์ที่มีชื่อว่า Enkei Tuning นะครับ Enkei Tuning เนี่ยเป็นล้อแท้ที่ผลิตที่ประเทศมาเลเซียนะครับมาเลเซียตัวแรกที่เราเปิดคลิปเลยนะครับจะเป็นเอ็นไก่ตัวใหม่เอ็นไก่ย่อมาจากหนังไก่หรือว่าเอ็นไก่นั่นเองนะฮะเอ็นโอ้โหแป๊บนึง เอ็นไก่ตัวนี้นะครับจะชื่อว่า SC 56อ่ะหุ่นให้ตากล้องดูหน่อยเอ็นไก่ SC 56ส่งเข้าประกวดที่3สี สีแรกจะเป็นสีดำคือง่ายๆมึงมีแต่สีดำเนี่ยแหละนะฮะคือลองสังเกตดีๆนะล้อแม่งมีแต่สีดำนะครับสเปคตัวนี้จะแปลกนิดนึง15กว้าง7 offset 28 นะฮะและตัวนี้จะเป็น Enkei SC 56ตัวแรกเป็นสีดำลักษณะล้อจะเป็นล้อ5ก้านและมี offset นิดหนึ่งฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบความซิ่งเฟี้ยวๆคล้ายๆกับล้ออะไรว่าแต่ก่อนไอ้ที่ควาการเนี่ยมันมีลายหนึ่งอะโปวันปะวะมันล้อญี่ปุ่นตัวชื่อโปวันนะฮะแม่งเหมือนกันเป๊ะแต่โปวันนี่ก็เอามาสัก 30,000นะฮะเฮ้ย P1 ป้ามึงนี่โปวันที่นี่มาช่วยหรือมานี่เนี่ยตัวนี้เป็นสีดำทั้งลูกคราวนี้อันนี้กับอันนั้นเนี่ยตากล้องเลื่อนตามกูมาเลยดีกว่าตัวนี้กับตัวนั้นเนี่ยมันต่างกันที่ว่ามันมีคลิปเพื่อสร้างมิตินะฮะคลิปตัวนี้ก็จะเป็นคลิปเวลาคลิปก็จะเจ็บหน่อยไม่ใช่นะฮะคลิปเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าตัวมันเองเนี่ยนะครับจะมีคลิปเป็นร่องกุ้นละกันบางคนเรียกกุ้นบางคนเรียกคลิปนะครับตัวนี้จะมีร่องสีน้ำเงินและอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นร่องที่มีลักษณะเป็นสีแดงสีแดงก็จะแรงฤทธิ์หน่อยนะฮะใครชอบก็มาลองดูอันนี้เป็นลายที่1เดี๋ยวไปชมลายที่2อันนี้เป็นลายที่2ลายที่2เนี่ยจะชื่อว่า Enkei SC 40นะครับตัวนี้จะเป็นล้อ15กว้าง7 offset 35นะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อที่มีลักษณะเป็น6ก้านตะเกียบนะครับ6ก้าน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6จิ้มไม่ถูกแต่ตะเกียบนี้วิ่งมามี2ก้านสิ่งหนึ่งนะครับที่ Enkei SC 40เนี่ยขายได้เยอะเพราะว่า1ล้อตัวนี้มันดูหรูนะครับเพราะว่ามันมี milling ด้านในนะฮะ milling จะอยู่ด้านหลังนะครับจะทำให้ล้อเนี่ยดูเฮ้ยมีอะไรขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะล้อตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับและล่อง milling สีเงินแต่ตัวนี้มันมีสีแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะปิ้งให้ดูปิ้งนะฮะมีสีแดงด้วยนะครับจะมีสีแดงด้วยแล้วก็มีสีอื่นอีกนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้จริงแม่งมีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ นี่ตัวนี้พีคเอ็นไก่ SC55 นะครับลักษณะมันจะเป็นล้อมีออฟเซ็ตนะครับแล้วก็มีก้านทั้งหมด10ก้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ก้านแต่ นะครับแม่งผลิตสีขาววัยรุ่นชอบ นะครับล้อเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด10ก้านแต่จะมีออฟเซ็ตด้วย นะครับแต่อีกเส้นทางหนึ่งที่มันดีคือล้อตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งสีดำขอบแดงดำขอบน้ำเงินเทาขอบเงาโอ้เดี๋ยวจะปิ้งให้ดูแล้วกันมีประมาณนี้โฮฮะโฮฮะโฮโฮประมาณนี้คือมีหลายสีนะครับใครอยากชมตัวจริงก็มาลองดูที่ร้านเราละกันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Enkei เหมือนเดิมนะครับ SC48 นะครับ SC48 จะส่งประกวดที่เห็นทั้งหน้าทั้งหมด3สีนะครับสีที่ขายที่สุดคือสีนี้เลยนะฮะสีดำ นะครับสีดำนี่ก็จะเป็นด้านดำคือสังเกตดีๆล้อลายนี้นะครับจะเป็นเหมือนง่าม มันมี3ง่าม มันจะเป็นง่ามง่ามง่าม ฮะ โพไซดอนโพไซดอนที่ไปอาบน้ำอะนะ เฮ้ยโพไซดอนฮะโพไซดอนฮะไม่ใช่ทุกคนหมวกไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอันนี้เป็นโพไซดอนเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นล้อสามง่าม ง่ามโพไซดอนนะฮะถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวจะมีกราฟิกให้ดูติ้งมึงต้องทำที่รัชดาแน่ๆเลยนะฮะอันนี้เป็นง่ามโพไซดอนนะครับจะมีทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับและ milling จะเป็น milling เลเซอร์ลงไปในก้านเลยนะฮะเฟี้ยวฟ้าวเห็นก็ Enkei Tuning นะครับล้อแท้ 14,000 บาทสเปคล้อนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนจำไม่ได้ 15 กว้าง 7 ออฟเซ็ต38นะครับ Enkei เนี่ยจะมีทั้งหมด3สีนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสี silver เงา นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นสีกันเงาอันนี้จะเป็นกัน metallic ก็คือกันเงา มาถึงล้อตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าลายนี้จะเป็นสำหรับสาวกอีโคคาร์ใครขับรถมิลาดแอทราดและชอบติดนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ในราคาน่ารักนะครับตัวนี้ชื่อว่า Enkei Dago นะครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นอีโคคาร์คืออะไรล้อมันเนี่ยนะครับสเปคกว้าง6นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต38ซึ่งใครขับมิลาดกับแอทราดไอสองรุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องติดด้านหลัง นะครับใครขับบีโอบอกล้อ กูติดมึงมาดูตัวนี้ซะ Enkei Dago Dago มี2ตัวครับจะเป็นสีดำด้านกับอีกตัวหนึ่งข้างๆนั้นนะครับจะเป็นแนวแบบฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าสีดำหน้าเงา นะครับเวลาใส่ล้อดำหน้าเงาเนี่ยล้อมันก็จะรู้สึกว่า ดูหรูหราขึ้นมาหน่อยนะฮะ หมดแล้วนะครับสำหรับ Enkei Tuning ต้องบอกก่อนว่า อาจจะมีเพิ่มนะฮะแต่ว่าตอนนี้หมดทุกลายที่มีในร้านแล้วส่วนใครสนใจ Enkei Tuning หรือว่าลายอื่นๆนะครับก็ลองสอบถามทางเพจ P2013 มาละกันนะครับไว้ชมกันในป้ายยาหน้า นะครับผมละขอฝากร้านไว้หน่อยนะครับร้านผมมีทั้งหมด2สาขานะครับอีกที่หนึ่งคือที่นี่คือสาขาบางใหญ่อีกที่หนึ่งสาขาติวานนท์สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นใครอยากสอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลล้อรถยางนู่นนี่นั่น1 2 3 4เรียนเชิญทาง @P2013 และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อให้โหนกเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยสวัสดีครับ